ดีครับก็ยัง ก็ feedback ตอนแรกดีนะครับ วันนี้ก็มีแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีแต่ว่าไม่ได้ดู ก็ฝากดูด้วยแล้วกันครับ
เห็นกระแสฮือฮากับกล้ามมากเลยค่ะ
ก็นิดหน่อยนะครับ นั่นคือไม่ ปกติอ่ะเอ่อคนอื่นอาจจะแบบดีดีกว่าอะไรเงี้ย ก็จริงๆไม่ค่อยนะครับเอ่อในเรื่องมันก็ ต้องถอดอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยก่อนก็ถอดอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เราเราก็คือเล่นเล่นเหมือนในยุคตั้งแต่ตอนที่ที่ได้ทำเป็นภาพยนตร์เพื่อนแพง นะฮะก็ก็คือแบบ ขี่ควายหาปลาเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยพอเราอยู่ใน ในกิจกรรมของการทำงานต่างๆก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยใส่เสื้ออะไรเงี้ยขี่ควาย จริงๆผอมลงนะครับผอมลงจาก จากสมัยก่อนเยอะ นะฮะก็ ก็ดีครับก็ถือว่ามีคนค่อนข้าง ชอบเยอะตอนแรกเราก็กลัวว่ามันเป็นละครแบบพีเรียดแล้วก็เป็นละครรีเมคด้วยก็เป็นห่วงว่าแบบจะ จับเปรียบเทียบหรือ กลัวว่าแบบมันจะไม่โดนใจคนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าพอออกมาตอนแรกก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับก็ขอบคุณ
ฟิตนานไหมคะร่างกายฟิตนานไหมคะ
เล่นปกติครับ ปกติก็ตั้งแต่ตอนแรกๆครับมีไม่ไม่ไปบ้างไปบ้างอะไรเงี้ย
ตลอดทั้งเรื่องเลยไหมคะที่จะได้เห็นพี่เวียร์ไม่ใส่
มีบ้างครับมีบ้างก็อย่าไปโฟกัสเรื่องถอดเสื้อเยอะครับ มันก็ ใช่ฮะจริงๆมันเป็นเรื่องปกติของคนสมัยนู้นครับจะถอดเสื้ออะไรเงี้ยว่าเนี่ยเราก็ให้ดู บทละครดูความเป็นไปของตัวละครแล้วก็ อารมณ์การแสดงของตัวแสดงดีกว่าครับอืมใช่ฮะ
มี love scene ดุเดือด
อืมมีอยู่แล้วครับเรื่องนี้เยอะแยะ คนสมัยก่อนก็คงดูเดือดเนาะ เรื่องนี้ก็เลยแบบดูเดือดมากเลยครับ <laughs> จริงครับจริงหมดเลยครับ ไม่ฮะ
พี่เวียร์ไม่เก่งแล้วนางเอกเก่งไหมคะพี่
ธรรมดา ก็ไม่เก่งนะ ทุกคนดูแบบ ค่อนข้างจะคร่ำวอดในวงการมา
สาวใกล้ตัวอย่างเบลล่า
โอ้ยเรื่องงานเรื่องการทำงานไม่ยุ่งครับ
เขามีแบบ